สวัสดีทุกคนมอนี่มาพบกับซองเลสซานเลเนาะมอนี่เฮาได้มาอยู่ที่แคมป์ของเนาะเขตบ้านมันน่าจะแม่เขตบ้านวัดไตเนาะเพราะว่าดึกธนาคารตัวน,นี้จะอยู่ใกล้กับสนามบินวัดไตสากลเนานะตอนนี้เฮามาอยู่เขตเส้นทางแคบของเนาะที่เพื่อนกําลังก่อสร้างเนาะมันเป็นตะบางกาลังแปลงไปตรงมาเนาะปูตั้งแต่เขตบ้านสีฐานขึ้นมาเลยทุกคนลงมาจนฮอดจุดนี้เนาะ เดี๋ยวเขาเก็บภาพบรรยากาศจากจุดนี้เนาะไปฮอดจุดนั้นให้ทุกคนได้เบิงเนาะอัปเดตเบิงเนาะแต่ว่าการปูเเพิ่มเจปูคนละฟ้าเนาะเพิ่มเจปูฟ้านี่ก่อนเนาะตอนนี้แต่ก็เพยังป่าเบิงนี่เนาะเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนล่อเบิงเนาะเพิ่นเฮ็ดก็ถือว่าไวสมควรได้ทุกคนประมาณเดือนปลายเนาะหอดพีแล้วเนาะเดี๋ยวเขาสิพาทุกคนลออลงไปฮอดพุ้นเลยทุกคนบรรยากาศมันนี่กันหนาว อากาศหนาวดีเยน็นเนาะเพราะว่ามันเป็นใกล้ๆน้ำหนาวแล้วนะทุกคนประมาณนี้มือนน้าจะเป็นฝั่งไทยเนาะอยู่คืออยู่ฝั่งตรงนั้นฝั่งหน่องท้ายรถเกตกำลังแปลงประมาณนี้มาเสียงมาเลยเลยมันจะเล่นกระชอบลุ่งเลยทุกคนแต่ว่ามือหน้าครับทพาทุกคนลงไปคุณเนาะมือนี่มันขําแล้ว กี่พาทุกคนเบิ่งไข่หนีลงไปหอดทุนเนาะเดี๋ยวไปติดตามชมเบิ่งนะ้ำกันเลยทุกคนนี่เลยทุกคนอุปกรณ์ของเขาพาหนะในการนำทางเนะาะจะเป็นรถจักรยานหรือว่ารถฉีดนั่นเองเดี๋ยวติดตามชมเบิง่งเนาะว่าเพิ่นเห็นหอดใสหอดใสแล้วเดี๋ยวให้รถเพิ่นลงท่านก่อนเนาะเพราะว่าแคมเพิ่นจะอยู่จุดนี้เนาะ วันหนาวทุกคนรู้สึกว่าหนาวเลยเย็นๆเข้ามาละอากาศขอเสื้อคือว่าเตยเตยแปลงโอ้รถเพิ่งจะลงทันเพราะรือว่าไปต่อเนาะอ๋อลงทันเดี๋ยวไปต่อบัดนี้อยู่ทางนี้ก็มีการกอร่อสร้างตึกอยู่เนาะเห็นแล้วเถอะแล้วนี้ก็มีการกอร่อสร้างทาง <laughs> ค่อยพัฒนาไปแล้วบ้านเมืองเขา จะใส่เหล็กตัวนี้เนาะเป็นแมน่แบบในการเทพิทตงเนาะเด็ดแบบนี้เลยเดี๋ยวพาเลาะลงไปลุ่มเพื่อนกำลังเทปับระดับอยู่ทางหน้าเขาเนาะนี่แคมเพื่อนจะจะตั้งอยู่จุดนี้เลยแค้มบริสนะัทเนาะตอนนี้กำลังปรับระดับ ไซ่ขูดนะอ๋อลิงลิงคนขีดให้มันเป็นเส้นเนาะบอให้มันมืนมนอย่างประมาณนี้แหละ<อ>เดี๋ยวอัปเดตลงไปท้นรุมบุนถึงเนาะเบื้องนั้นจะเป็นด้านถึงเบื้องเอามาที่ทางล่างเขานี่จะเป็นทางรุ่ม ลงว้าแต่ทางถงเพื <c oughs> ่นเห็นแล้วแล้วนเกิดจะใส่ผ้าหยางตัวนี้ปกเนาะปกถ้ามันแห้งมันเกิดจะแกะโอะเนาะมันอย่างประมาณนี้กันฝนเนาะเวลาฝนตกฝนอย่างมานะเืบ้องถึงน่าจะขึ้นได้แล้วเดี๋ยวเขาขึ้น้วงาถิงส่วนนี้มันเข็งแล้วเนาะอโอ้โอต้นกล้วยตัวหยางอยู่นี้ครับทุกคน เขตนี้เอามาเบิ่งกัคล้ายๆคือหยุดเขตบ้านเฮาเนาะบ้านเมืองแม่ยังกับยังประธันนานามีหลังใหญ่คืออยู่เขตในเมืองปันใดเนาะวางหลังก็ยังอยู่แบบเดิมๆเนาะพื้นจะปูแต่เทือ่อเทื่อละข้างลนปูปังนี้ก่อน หลังจากพวกนี้ดีแล้วหนะ้ามันจะง่ายไปพวกนั้นเนาะให้รถสัญจรพวกนี้ประมาณนี้เนาะบ้านเงินยุกนี้ก็ประมาณนี้เลยามแรงเนาะอยู่ฝั่งพวกนี้จะเป็นแม่น้ำคงทางหน้าเฮานี่มี้านอาหารมันอย่างหลายอยู่เนาะทีนี้จะมีกล้องวงจรน,นำเนาะลงไปุ่มก็จะเป็นแค่ระดับน้ำ<ม>เดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนลงไปเบิกน้ำสองกันเฮียเฮ เดี๋ยวพาหย่างลงไปเบางจุดวัดแทกของน้ำเพมันจะมีกลุ่มควบคุมน้ำอยู่จุดนี้เนาะเป็นการแจ้งเตือนเม่ออย่างต่างๆเนะาะอ่าน้ำขึ้นน้ำลงเมื่อไงนะเดี๋ยวพาลงไปเพื่อนนี่จะเป็นลักษขีดใหม่ตรับของน้ำเดี๋ยวพาหย่างลงไปเพื่อน อ้าจำเห็ุส่วนให้อย่างนี่นี่มีมะฮุ่งมีมะละกอน้ำเนาะภาษาภาษาลาวจะเป้นมะฮุ่งเนาะถ้าเป็นศัพท์ภาษาไทยจะเป้นมะละกออย่างประมาณนี้ที่ทุกคนควนจะมีหลักตัวนี้เนาะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนระดับน้ำการขึ้นลงของน้ำเนาะมีเซ็นเซอร์ไฟข้างนี้นี่เป็นใสเข้ามานี่ม,มีเหงื่อจอดอยู่ี่ลำหนึ่ง โอ้มีเหือแรลงไว้อย่างดีมีกระดุงอยู่ข้านนํเนาะออันนี้เป็นภาพบรรยากาศแม่น้ำโขงเนาะหนาวหนาวเลยทุกคนเลยสหีหนาวขึ้นมาแล้วหนาวอีรีเลยแค็ก็ยังคนหนาวอ้แล้วหนาวแล้วเขา้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะทุกคนประมาณนี้ยามหนาวเนาะ ทุกคนหลังจากที่อยู่จุดน,นั้นมีห้านอาหารเนาะเขาก็เลยไปปิดเนาะเพราะว่าเขาเจา,าเปิดเสียงเพลงนะมันอยู่เป็นห้านอาหารเนาะเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์เนาะมีผู้คนอยู่ด้านในเนาะพ่อแม่ประ,ะตนที่พั่รอาศ่ย,ยู่ในเขตนี้มันก็มาย่างมาเดินยืนชมวิวอยู่แคมป์คงประมาณนี้ เด็กน้อยเนาะผู้ใหญ่มาเล่นมาเที่ยวทางดีแล้วโตหน้าไปเนาะก็จะมีผู้คนมาคิดนี้น่าจะหลายกว่าเก่าเนะ ขเขาจะโลพาทุกคนเบิ่งลงไปจุดฮอดเขดบ้านสีฐานเนาะใกล้เขตตลาดกลางคืนเนะาะอยู่จุดนี้จะมีร้านอาหารเหือแพยอยู่ทังลมนี้เนาะเขาเคยไปไทยทุกคนได้เบิ่ง เธอหนึ่งเราก็ลิปที่ผ่านมานะฝัดกระชีพตั้งแต่อยู่นานมาเลยทุกคนเจ้ากล้วยภาพไปเพิ่งนี่เนาะออกมืดตังนี้ตังนี้คือว่าแจ้งแจ้งเนาะทางหลังเรานี่จะมีต้นกล้วยแบบนี้งามเลยคืออยู่บ้านนอกบ้านนาวกันเลยทุกคนจับภาพบรรยากาศในายามแรงให้ทุกคนบ้างบรรยากาศเย็นทุกคน เริ่มหนาวแล้วเนาะ นนใส่เกือบเขาเดียวเดีวเดียวเดียวใส่เกือบพันโซเนาะอ้มันพันอะไอะเออโอ้แล้วแนะปลงคืกบกอนทุกเดียวเดียวโอ้ยเขซูเลย ี่ไวบนี่อันตรายด้วยเนาะโอ oh, okay. ้โหใบโตแบบนี้โอ้ oh, เหเฮือนหลังนี้เป็นไม้แบบนี้อยู่เนาะงามหลายเดี๋ยวพาทุกคนโลอดลงฮอดจุดลุ่มๆมาเลยทุกคนบรรยากาศในยามค่อยแรงคายแรงลงว่าค่อยแรงอยู่แล้วลงหลงลุ่มๆอยู่ทุกคน บรรยากาศไม่น้ำคงหญ้าอยู่กลางน้ำมันตายแล้วเนาะน้ำท่วมดิตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วอา,อาหารจุดนี้ก็เริ่มปรับปรุงคืนแล้วเนาะหลังจากปิดไปในช่วงโควิดตอนนี้เพิ่งก็ปรปับปรุงปล่มลงสร้างบปรปุงสร้านใหม่เนาะทางดีแล้วเพิ่งก็กําลังปรับปรุงคืนเนาะ อยู่ทางหน้าเรานี่ก็มีปั๊มน้ำมันเนาะท่าทางดีแล้วเพิ่งเกิดยันน่าจะเปิดน้ำไสเน,ะนาะน,นี้จะเป็นรถพลังงานที่เ,เจ้าทาี่ถังบรรยากาศทุกคนยามคลายแรงอยู่ที่แคมป์ของบ้านเฮาฝั่งเวียงจันทน์เนาะถ้าข้ามไปเบื้องฝั่งน้าเมืองนั้นก็จะเป็นหนองคายเนาะหนองคายทางฝั่งเหนือของประเทศไทย เป็นภาคอีสานเนาะเจอต่อไปนี่ทางหน้าเอานี่ยังมีเงินแบบนี้อยู่เนาะคิดเห็นวัดน,นอกวันหนาเกาเลยเห็นเงินแบบนี้เป็นจินฮอดบ้านเนาะแต่ว่าไปบ้านเฮาบางจุดบางบ่อนเพิ่นก็มีการ พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปหลายเลยเี่ยนะบุญยากจืดแล้วเยอะๆหลุกมาจันลุม,มขีดทางหน้านี่ก็สีฮอดอันขีดที่มีตึกสูงได้หงแหมกำลังสร้างใหม่เนะ วิ้งเสร็จุ้ทุกคนเ่ะเกบอ,กอบปมหมดบรรยากาศเย็นจ่อยๆเย็นยามหนาวแล้วเขา้าซูจะดูกาของมาแล้วเนาะไปไปตามธรรมชาติทุกคนยามฝุนกับเป็นยามฝุนยามแรงกับเป็นยามแรง ยามหนาวก็เป็นยามหนาวเนาะธรรมศาสตร์บุมีไผ่สามารถปันแต่งไ้เนาะที่ทางหน้าเขานี่มีโรงแฮมกําลังสร้างขึ้นนี่ตอนนี้่นกาลังตบแต่งภายในเนาะอีกบดุดรเพืก็จะได้เปิดน้ำใสแล้วในเบื้องงามไหลออกสไตล์แบบนี้เนาะนอนพักก็สามารถเบื้องบรรยากาศวิวเนาะขึ้นไปแบบนี้เดี่ยวไปฝั่งฝั่งเบื้องไทยเนาะงามไหลรูไหลรูล,ลา ตัวนี้จะเปิดน้ำไสโดนแล้วตัวนี้มีแขกอยู่นะเห็นรถเฮนยังจอดหลายอยู่วิวงามทุกคนมาพักอยู่จุดนี้ขึ้นไปด้านสูงเหลียวลงมาด้านลุม่มแห้งสิงามอีกเนะาะอากาศน้างามค่ายเรง มื่อนี้มันฟ้าบดเทุกคนเห็นแสงแดดก็แต่ประมาณาสี่โมงเนาะสี่โมงปลายกำลังแดดแล้วนี่ทุกคนตัวนี้พนอดีโอ้สวยงามเลย อย่าลงไปหอดเขตหลักทุงเ,เขียดหลักทุงอยู่ด้านโน้นนี่เนาะก่อนที่เพิ็นเห็ดเป็นป้ายเวียนเทียนเอาสิาไปปิดคลิปอยู่จุดนั้นตัวนี้เป็นห้างอาหารตัวนี้ สุดแล้วทุกคนิ่นจะต่อจากจุดนี้ลงไปลุ่มพุน่นเนาะจอดต่อจากตัวเก้ากันเนาะตัวเก้าจะเต็ดตัวนีน้เดี๋ยวมาไปคิดอยู่จุดนี้เลยทุกคน จะเป็นหลักทุ่งที่ปิวปิวอยู่ฮันหาเคยมาจะเป็นจุดนั้นเนาะอโอ,โอ้มืดเลยเนาะเอาสำรับคลิปนี้จะประมาณนี้นะทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรนะัาชมเนาะอย่าลืมกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปในเด้อทุกคนอ่าก็บภาพบรรยากาศอัปเดตให้ทุกคนได้เบิงเนาะในยามคายแรงแบบนี้เนาะในช่วงฤดูหนาวหัวเข้าฤดูหนาวแล้วเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่ทุกคนสบายดี